สบายดีสบายดีทุกคนอลินสบายดีเร็วสบายดีจ้าสบายดีวันวาเลนไทน์เนาะพี่นอนะอ้องเนาะเฮ้ยวันนี้วันนี้ก็มาพบกับก้อยละกันนะ้องไอรลินในวันจันทร์วันที่14กุ่มภาพที่หลายๆคนเอิ่นว่าวันวาเลนไทน์รือว่ามันแห่งความรักแป่นองิง ใช่ไหมคะใช่อ่เป็นจังใดเนาะพี่น้องอ่าวันวาเล่นไทยกันกเกเอาแกะเอจะกินขนมแปบ๊บหนึ่งนะฮะเอาขนมให้น้องไอรินก่อนมมมมมอ้มมมมมอมมน้มน <laughs> <า>มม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 ม เป็นสิ่งใดเนาะพี่น,น้องวันวาเลนไทน์ได้ดอกไม้กันหรือบอ,อกอ็วันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ที่อะไรนะคะที่โสดอยู่ก็ขอให้ได้เจอความรักใช่ไหมคะใช่ไหมน้องอลีนแล้วก็คนไหนที่มีความรักอยู่ก็ขอให้มีความรักดีๆตลอดไปด้วยนะคะจริง จีหวังว่าทุกคนที่แบบว่าเอ้ยมีคุมรักหรือว่ามีแฟนอยู่ก็อาชิได้ดอกมงดอกไม้ไปแล้วเนาะแกอ่าหลายๆคนอาชิอยากถามว่าเอ้าแล้วน้องก้อยได้ดอกไม้ยังคือแบบว่าบุกเคยได้เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เกิดมาบุกเคยได้ดอกไม้ดอกมืออีกอย่างนํำบรรดาลิธาจิเท่เนะพี่น้องนั่งให้ดินนั่ง ก็คลิปนี้ก็บูมียังลายเนาะพี่น้องมาทักทายสบายดีวันวาเลนไทน์กันเนาะเป็นจังใดสบายดีบอก,ก้อยกับ <c oughs> ห้างหายไปหลายมือเติบเนาะพี่น้องประมาณสี่ห้ามือเติบเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกไปใส่เนาะพี่น้องก็เลยบูม่ได้มีคลิปมาฝากพี่น้องเนาะก็มือนี้กะเป็นวัน,นดีๆวันแห่งหวาครักกันเลยแบบว่ามาทักทายสบายดีวันวาเลนไทนะ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ลำรวยกันทุกคนเนาะอากาขอให้เจอความรักดีๆเนะาะค่ะคนใดโสดอยู่ก็ได <c oughs> ้ขอให้เจอหนุ่มคู่ว้วเนาะ <c oughs> น้องอลินน้องอลินใส่เสื้ออันสีชมพูเนาะมอนิวันวาเลนไทน์เนาะอลินใส่สีชมพูมีขนมให้กินพร้อมเนาะอลินเนาะ นั่งลงเนี่ลูกอืหม,มนี่เมื่อนั้นกานี่แหละที่พาเพิ่นไปอันอไปไปไปที่พาเพิ่นไปอันนั่นโรบินสันเนาะห้างเมื่อนั้นไปเห็นสุดสุดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องน้องไอรินเห็นตัวนั้นแล้วเพิ่นก็ะิจับแล่นไปเลยก็เลยแต่ว่ามุนหนันบบได้เอาให้เพิ่นเนาะสีเหลืองหันก็นเลยมือก้อนนั้นก็นเลยพานนองไอรินไปอีก ไปอีกไปเอาตัวนั้นให้เพื่อนนาะเห็นเพื่อนแบบว่าเล่นถือเล่นนะน่ะคือเพื่อนชิยากได้ก็เลยกลับไปซื้อให้เพื่อนนาะพี่น้องประกาศได้มาสามซีตัวเนาะพี่น้องเลยน่ะคือมันแบบลดราคาหนะก็เลยได้ซื้อให้เพื่อนปกติกโบค่อยได้ซื้อบันไดเนาะพี่น้องอสุดของน้องไอรินมาอ่าเป็นจังได้กันแน่น้อวันนี้อากาศแบบ เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องคือแบบอันเมื่อวานนี่กําลังฮ้อนอยู่เนาะแต่้อรีพัดเริ่มมีแบบลมหนาวมาได้พี่น้องกับอากาศเปลี่ยนแปลงกะจังดคกับดูแลสุขภาพเจ้าของน้าเนาะพี่น้องเนาะบางบางบางบ้านก็อาจสิแบบฝนตกเนาะแต่นี่กับแบบคล้มๆเนาะพี่น้อง <ยะ S 1> บบตกแต่ว่ากัคือสีตกนี่แหละจะ้ะเอาน้อยลินเตะเต,ตะอันโทรศัพท์แม่นะจะ้ะ คลิปนี้กอัอาจสีบนยา,าวเนาะนพี่น้องเนาะก็อยนี้กับโบเคยเนาะพี่น้องเนาะบบเคยได้เนาะบบเคยได้ดอกไม้กับผู้บบาวไทยเจักเท่อเนาะน้อยลินแล่นหนีก <c oughs> ็เอาไว้เจอกันใ่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องจุงนี้ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะกะ ขอให้มีคามรักดีๆเนาะอ่าวันวาเลนไทน์เนาะขอให้เจอเนื้อคู่โอ้โห,โห,โหนี่เอันี้แม่อันนี้อันนี้เป็นดอกไม้ที่ก้อยเฮ็ดเองนะทุกคนนะดอกกุหลาบที่ก้อยเฮ็ดเองคือ <frick S 1> <c ười> แบบยำแบบว่างๆกันเลยแบบเฮ็ดเองเฮ็ดเล่นนะนะนี่ก็เลยเฮ็ด แบบเอาไว้ตั้งโซนนู่นโซนนี่เล่นอะไรเอาแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงทํานี้เนาะเดี๋ยวไปหาอะตอนนี้กะเวลาแบบห้าโมงแล้วแหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปหาเฮ็ดเข้าวกับน้ำกอนเนาะอ่ากินอ่ะสบายดีแล้วอิน,นสบายดีจ้ากันสบายดีบ๊ายบายอ่าอ,อนินโชว์ดอกไม้เนี่ยงามบบดอกไม้ก้อยเฮ็ดเองเด้อน,นี่บมีไฟให้เด้อเฮ็ดเองงนอะอินนอะอือ เอให้น้องไอรินเลยอ่ะให้น้องไอรินอเออดอกไม้ให้น้องไอริน